ดูการผสมก่อนนะ ว่าผสมมีเม็ดไหมอันเนี้ยมันมันอันเนี้ยดูแล้วมันซึมมันเข้าเข้ากับตัวเก่าไหม มันติดกันนะมีเม็ดเก่าหลุดด้วยก็แสดงว่ามันเชื่อมกัน ชั้นแรกเนี่ยไม่ต้องซีเรียสมันมันจะต้องทำสามรอบนะครับ การทำเนี่ยควรจะทำแบบนี้ จากล่างสุดแล้วก็ปาดขึ้นมาสุดทางสุดแขนรีดเขาเรียกว่ารีดไม่ใช่ฉาบ เนี่ยหมดหมดตรงไหนก็ตรงนั้น เนี่ยฉาบไปรีดรีดขึ้นไป ขัดตาไหมที่ซ้าย นะ อย่างนี้รีดไปสุดทางก่อน สุดแขนก่อนนะ มันจะมันจะต้องมาซีเรียสแต่ ชั้นที่สามนะครับ ชั้นสุดท้ายมันจะต้องทำพื้นผิวให้สวยไง แต่เนี้ยเราแค่รีดไปก่อน เนี่ย ถ้าช่างที่เขาทำจริงๆก็คือแบบปาดปืดปืดปืดไปเลยนะ ไม่ได้วนไปวนมานะ ไปสุดแขนปืดสุดทางเลยเรียบร้อยจบรอบแรกอ่ะ อันนี้
มาใครจะเข้าทีนี้
เขามา ปาดเลยโชว์ฝีมือหน่อย อ่า
มีมือปรุงของแท้
เขาเรียกว่ารีดบางๆนะครับเนี่ยรีดบางๆสามชั้นก็สามมิลก็ประมาณ อ่า เออเห็นไหม โอ้โห เออ แบบนั้นเลย ง่ายไม่ยาก นะครับรอบหนึ่งรอบสองไม่ยาก ทำไมต้องทำสามรอบรู้ไหม พอทำรอบเดียวหนาเลยมันหย่อนตกมันเหนียว มันจะพากันหย่อนตกลงมาแหละแต่ถ้ารอบแรกเนี่ยป้างมันหมาด มันดูดกันเรียบร้อยมารอบสองก็เกาะรอบหนึ่งรอบสามก็เกาะรอบสอง อ่า ยืดแขนได้ไหม ยืดแขนไปข้างบนเลย
อยู่ได้ ใกล้จะถึงนะ
ยืนที่เดิมแล้วยืดแขนไปมันไม่น่าจะทำได้ไหม ถ้าทำได้ตัวตัวใครตัวมันนะ วิ่งหนี มันไม่ใช่คนเลย มันเป็นผีแน่นอนมันยืดแขนได้ เออ ได้ทำได้ได้เรียนเรื่องแม่นาคพระโขนงไหม รู้จักไหม ไอ้รุ่นเรารู้จักรุ่นเรารู้จักรุ่นเราแก่ตรงนี้รู้จักหมดเนาะ มันตำตำน้ำพริกใช่ไหมอะไรร่วงอยู่ใต้โต๊ะแล้วมันมันยืดมือไว้เอา มะนาว หัวมาเจอวันนี้มันวิ่งตาล่ามา อ่าอย่างนี้ครับมัน ยากไหมช่าง ไม่ยากหรอกเนาะคือปกตินะครับมันแค่ สัตว์ ที่สำคัญสุดคือรอบที่สามสุดท้ายแล้วจะแต่งผิวอย่างไร เจ้าของบ้านต้องการอะไร ต้องการเรียบต้องการเม็ดสีวิ่งไปวิ่งมาเป็นเส้น หรือต้องการไม่มีเม็ดสี ต้องการขัดมันต้องการขัดหยาบ ต้องการลวดลาย เยอะๆดิบๆอะไรเงี้ยมันอยู่ที่คนต้องการแต่รอบหนึ่งรอบสองเนี่ยมันคือมันทำรอบสามก็เหมือนกันทำให้จบก่อน แล้วนี่รอหมากแห้งพอดีใช้เกียงขัด มัน ลุย อันนี้ต้องใช้เกียงอันนี้เพราะว่ามันต้องอาศัยคำหยาบเป็นหลัก เห็นไหม อย่างนี้เลยครับนั่นถ้าเกิดเราทำพื้นที่กว้างเราก็วางแผน สองคนสามคนช่วยกันใช่ไหมอันนี้ผสมรอหนึ่งไปป้านรอบสองตามตูด แต่เวลาทำงานนะสำคัญนะครับหนึ่งผนังเนี่ยหนึ่งด้านก็เอาทำหนึ่งครั้งให้จบให้เสร็จ ในเวลาเดียวกันอย่าข้ามถึงตอนเที่ยงมันกูวางแล้วกูกินข้าวนอนหลับหนึ่งชั่วโมงกลับมาทำเป็นเรื่องอื่นแล้วนะ <laughs> แต่รอบหนึ่งรอบสองไม่เป็นไร
ครับ
แต่รอบที่สามสุดท้ายให้ทำทีเดียวอย่าอย่าข้ามเวลา มันจะมีรอยต่อเกิดขึ้นครับ นะไอ้รอบหนึ่งรอบสองต่อไม่เป็นไร
เรา เราเข้าหนึ่งสองเหมือนกับเราขึ้นขึ้นปูนหนึ่งสองทิ้งไว้แบบเนี้ยแล้วก็ใหม่วันเราสามารถลงรอบสาม
ไม่ได้ อันสองแห้งแล้ว
ไม่ได้ ก็คือมันจะแห้งเกิน
มันแห้งแล้ว
ก็เท่ากับว่าระยะการทำงานของเรามันต้องจบภายใน
ใช่
ขั้นตอนเดียว
ใช่ครับ
ซึ่งเราสามเราต้องแม่นเรื่องการแบ่งพื้นที่
วางแผนให้ดีเออสมมติว่าแผงเงินใหญ่สักหน่อยแม่งกูต้องเอาคนกี่คนทำพร้อมกัน
ครับ ครับ
ถึงมันสูงสี่เมตรเนี่ยมันต้องสองชั้น
ครับ ครับ
ทำบนไล่ลงมา
ครับ